สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ้ย Have a Nui's Day พยากรณ์อากาศอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้บ้านเราก็เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังมีฝนตกบ้างบางแห่งค่ะ เราก็มาดูกันว่าภาคไหนจังหวัดไหนมีฝนตกบ้างนะคะ ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ เพื่อนๆเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้นะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆการติดตามค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 มีนาคม 2564 ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนนะคะทำให้ภาคใต้ตอนนี้มีฝนน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 13-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะท้องฟ้าแจ่มใสมีลมอ่อนค่ะอุณหภูมิตอนเช้า 25 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 35 องศาเซลเซียสและก็ตอนเย็นค่ะ 31 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนมีลมอ่อนนะคะอุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย 22 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียสช่วงนี้ยังไม่มีฝนนะคะที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามีฝนตกตอน 9 โมงค่ะถึง 11 โมงปริมาณฝนก็ 0.7 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ฟ้าโปร่งแดดแรงนะคะมีลมพัดเอื่อยๆค่ะอุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย22องศาเซลเซียสตอนกลางวัน31องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนเย็นค่ะ27องศาเซลเซียสช่วงนี้ก็ยังไม่มีฝนนะคะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและพระนครศรีอยุธยาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนมีลมโชยค่ะอุณหภูมิตอนเช้า 26 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 37 องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนเย็นค่ะ 31 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้มีฝนนะจ๊ะ ที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีมีฝนละอองนะคะตอน 4 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนก็น้อยมากๆนะคะแค่ 0.2 มิลลิเมตรปริมาณฝนน้อยขนาดนี้นะคะอาจไม่ตกก็ได้นะพรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นค่ะมีลมโชยนะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น 0.5 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมีฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ฝนหนักสลับเบาค่ะปริมาณฝนถึงเที่ยง 1.1 มิลลิเมตรเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 4.1 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนตกตอน 10 โมงถึงบ่าย 3 ค่ะฝนหนักบางช่วงนะปริมาณฝน 10 โมงถึงเที่ยง 1.5 มิลลิเมตรเที่ยงถึงบ่าย 3 1.3 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกเบาๆนะคะ ตอน 11 โมง บ่ายโมง แล้วก็บ่าย 3 โมงค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนทั้ง 3 ช่วงเนี่ยรวมกัน 0.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนโปรยปลายนะคะ ประมาณตอนตีหนึ่งค่ะ ที่อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมปานกลางนะคะ มีฝนตกละอองค่ะ ตอนบ่าย 2 โมง ปริมาณฝนน้อยมากค่ะ แค่ 0.1 ดูจากปริมาณฝนแล้วน่าจะไม่ตกนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ท้องฟ้าแจ่มใสมีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 27 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 31 องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ 28 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็วนะคะ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีฝนตกช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2 ค่ะ ปริมาณฝน 3.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 นะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย